สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาถ่ายคลิปวิดีโอ Minecraft นะครับ มาอีกแล้ว
รอน้องแป๊บ
มันแปะอะไรเรา
มาเลย มา
เออ
เอาอะไรดี เอาแอปเปิลทอง
แอปเปิลนัท เย่
มา
โอเค
ผมจะโจสเต็ปเทพ
แอปเปิลนัท
สเต็ปเทพ
ไอโป ฉันไม่ได้โปแต่ฉันโป อุ้ยพี่เจอตัวแม่งแหลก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  เอาใจดิตีดูทำไม
เดี๋ยวกูยืนเฉยๆอะ
จะใส่เตียง
มา
ตีหนูทำไมอ่ะ เขาบอกว่ายืนเฉยๆไม่ได้ตีหนู กลัว
มาไปเล่นนั่นอื่นเถอะ ด่านนี้มัน
เออ
กิ๊กก๊อก
ก็ไอ้เลวไอ้หน้าด้าน
จะเล่นได้เลยดิ
จะเตียง
นี่ครับผมก็
วันนี้เอาพา
เตียง
เอา murder ดีฟ่า
เด็ก
มือเดือส
murder
มือเดือส จะมือเดือสอะ
วันนี้ พาเด็กมาเล่นสองคนใช่ไหม
มาครับมา
กดเข้าเลย
น้องพี
กันเลยนะเจอกัน
น้องกับ น้องโอเคจีกับโอเคติ
นี่วันนี้ นี่ครับ ผมโอเคพี่ครับ
มาเดมา
ลูกเป็ดน้อย
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไม่ต้องทงต้องทายแล้วรูปอะกูเริ่มแล้ว
ขี้อะ
ไปแล้ว
ชุบ อุ้ย ไอ้เหี้ยใคร
อะไรวะ
โอกาสนี้
ใครได้เป็น murder วะกัดฆ่าไอ้หมดเลย
ทำไมฉันแหลกอ่ะอ้าว ถ้าตาย
ฮ่า
เย
ถูกด้วย
้ดู
ถูกด้วย
ไอ้เหี้ยเล็กเนี่ยชอบทำมาว่า ให้หน้าพี่รู้แต่เหี้ยนายนี่ก็
อุ้ย
นั่นแหละไอ้สัตว์
มึงจะแปะอะไร
อู
ไม่รู้
้
มึงแปะอะไร
ทับนี่เลย D E R แล้วก็ นี่ครับเดี๋ยวผมจะสอนออก murder แล้วก็
แล้วดูว่าหนูแหลกๆอ่ะพอเล่นเวอร์ชันเนี้ย
LV จบ
L
จบ
E L E A V E นี่
จุ๊บเขาแหละ
มา
เอาเลย
เอาเลย
น่าจะได้เป็น murder
พี่ไม่ได้เป็น
เรามาโดด
พี่
เป็น
นะโม
เราไม่เป็น murder หนูมั่งเลย
น้ อย่อเรามาย่อเรามาย่อเรามาตายตายโต๊ดให้สนุก
ดีเจ ปุ้ งปิ้งมุ้งมิ้งเอา
I don't lie
ออก
ไม่มีใครโสดหนูหรอกค่ะ
โสดนะหรอคะ
โสด
หนูเป็นเว้ย
ใครเป็นวะ
เฮ้ยเชื่อไหมเป็น
กูเป็น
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 ไม่เชื่อลองดูเป็น
กูเป็น
แน่แล้วนะ
อุ๊ย
โอ้ยโอ้ยเห็นขึ้นบันไดตีเปาะขึ้นบันไดตีเปาะ
เขาได้โปรไหมอ๋อ
เห็น
ใครโป
นัดไม่ต้อง
รักเนียนอะ
ขึ้นบันไดเห็นตีคนต้องแปะโชว์ดับสีเทาๆเลย
อุ๊ย
เห็นเลยเห็นเลย
ใครยิงวะ
ไม่รู้ ลองอุ๊ด หนูแหลกๆกันนะแต่หนูไปเป็นเวอร์ชัน
อะไรนะ
เออว่าแรกๆว่ะ ไอ้
จะหนูไปเอา 1.8.9 มา
มา
ยังไม่ตายเลย
บอกไอ้เหี้ย
ใครเป็นวะ ไอ้เหี้ย
เย้ยังไม่ตาย
ออกละ
เข้าแล้ว
อันหนูอยากแหลกๆอ่ะ
เราด้วยเราด้วย
หนูออกเข้าใหม่ดีกว่า
เออว่าแรกๆว่ะ
ออกเข้ามาเหรอ
พอถ่ายว่ามันแหลกๆไงไม่รู้มันจะ รบกวนประสาทจิตใจนะ
มันไม่ต้องออก นี่เสียส่ง
สอดไม่สนุก I don't like ไม่มีใครโสดได้หรอกค่ะ
ไม่มีใครโสดได้หรอกค่ะ
ดีเจ
มุงมิงมุง
โอ้โห ผมได้เป็นฆาตกร เยอะแยะ แต่ว่า
เอานัดอะ
ผมจะพาจะสึกเปล่าไม่รู้เลยผมเป็นทั้งสองครั้งผมยัง
นัดแต่งให้กูมั่งดิ
มาแล้วมาแล้วนัด
เล่นแล้ว
เออนัดเล่นแล้วโอ้เหม็นหือ
เล่นยังนะเข้ายังนะเริ่มยัง
พอแล้ว โอ้ยเชี่ยรู้สึกแรกเลยว่ะ
นัดเป็นอินโดเด็กอาเล็กเป็นอาเล็กดักงาม
อาเล็กตูดเนี่ยไปแล้วเหี้ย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 
บอกแล้วดักงามมึงไม่เชื่อ เย่เย่เย่เฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครโสดได้เลยคือ
วิ่ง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  Let's go สกินเท่เลย
เบื่อ Let's go let's go let's go skin เท่ skin เท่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 
เหี้ยแหลกโว้ย โคตรแหลก
นั่นแหละ
เออไม่แหลก
นัดมีคนเก็บสโนว์ไปแล้วอะ เย้
กูชนะ กูโหดไหมล่ะ
ลูกหายแลกแล้วเนี่ย
กูโหดมากๆ
เข้ายังเข้าเลยนะ
ข้าว
ดัน
ดาน
เลยมา
ซันตาคลอส
ซันตาคลอส
เออดันซันตาคลอสดันคริสต์มาส
ซันตาคลอสซันตาคลอสกินแลกตดกี
คิดดันคิดนะ
โอ้ มา
พูดผิด
เกมนี้เป็นเกมสุดท้ายเลยกัน
เฮ้ยเป็น
เป็น
เป็น
กูเป็น
เป็น
นายมึงมาโชว์อะไรให้กูดูเลย
เฮ้ยเนี่ยมีดาบแล้วเนี่ยมีดาบแล้ว
อ่ะมึงมาดูอะไรกูเนี่ย เอามาโชว์ให้กูดู
โชว์เล็กโชว์
อู้อู้อู้
ไม่มีอะไรเลย
ไอสตีฟเป็น
โชว์
แล้วมึงก็มาหลอกว่ากูเป็น
ติ๊บไหน
สติ๊ปตัวไหนวะ
ว่าสตีมันมีสองตัว
สัตว์กูเลิกกันเลย
อ้าว อุ้ย
นะ
สตีฟใส่ผ้าคลุม
สตีฟมีผ้าคลุมเป็นอะ
อุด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 
สตีฟมีผ้าคลุม
แอบแป๊บ
เนี่ยสตีฟเนี่ย
อาเล็กเอาไปดิ
มันอยู่ดีๆมันเดินมาฆ่ากูมันตอนแรกๆมันตีกูไม่ตายเว้ย
ไม่ อเล็ก
ผม <laughs> นายเข้ามาธนูเว้ย
นายยิงให้หนูหน่อย ไอ้ยิงไม่แม่นดิอีเดเจ
นี่ครับนี่ครับ
น้องไม้
นี่สติ๊กนี่
เดี๋ยวตาหน้าเล่นมินิเกมเตียงดีป่ะ
เออ ตานี้แหละ ต้องตาหน้า
ก็ไอ้รอให้นายมันยิงกันไง
ทางนี้ทางนี้
กูเลื่อยทองก้อนเดียว ไหนเป็นของให้หนูมันก็ได้
ดิ
มาได้แหละ
ตาย
แล้วแตะแตกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยได้ธนูพอดี
จีจีเลย
จีจี
ถึงก็จีจี มา
เอาไหม
เอาละ
ครับ LOBB
LBB นะด้านนี้สักตานึง LBB เลยไหม
ครับเออด้านอะไรอะเล่นอะไรอะ
เอาเป็นมินิเกมเตียงดีป่ะมา
บีบีวะ
เอาเป็นแบบ
ชอบเด้งอยู่ด้วย
เอาด้านนี้เกมสี่ครับสี่สี่
3
3เอา
มินิเกมนั้น3
แป๊บนึง
เอาได้
มา
เอาด้วย กูแหลกเยอะอะ
สาม
เล่นไปเลยก็ได้
ครับ
ประมาณเดี๋ยวผมปรับการมองเห็นแบบ
มาแล้วมาแล้ว
กุ๊กกิ๊กกิ๊ก
คงไม
กูแห่ลกกูเด้ง
สะเทือนสะดุดตา มา
หลุดแล้ว
นัดกูเด้งอะ
นี่เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมที่พี่รูปเนี่ย อันกรีนอะ
เออขอเล่นก่อนได้ไหม
สีเหลือง
สีเหลือง
เล่นไปเลยเดี๋ยว
กูสกินสีแดงแต่กูเลือกสีเหลืองเอาไงกันแน่นะ
น่าจะไปเลยนะ
ไปเฮ้ยมีคนชื่อบูด้วย
เดี๋ยวผมจะฟาดบิดให้ดู
คนชื่อบู
เดี๋ยวจะฟาดบิดให้ดู
ใช่ป่าวะ ไม่ใช่มันไม่ชื่อบู มันไม่ได้ชื่อบูอะนะ
ไอ้น้องอ่านผิดแล้ว อุ้ยแต่นี้กูชอบ
นี่
แต่เมื่อกี้กูแย่งนัดอะ
ด้านนี้ อะ
หันหลังมา หันหลังมา
รอตอน ชี อาจารย์สามเหรอ
อ่าฮะด้านสาม
เราจะรอนัดอยู่ข้างนอก
ไหนต่อทางนี้กูรู้ว่ามึงฟาสเป็น
เดี๋ยวได้
น้องนายที่มัน
น้องนี่หิมา
ผมว่าเก่งแอปตินดิ
หมู
นะฮะ
หมูเด็ก
เนี่ยครับ
เด็กหมอ
หัวสัตว์รัสเซีย
เด็กหมา
ไม่ได้ครับ
เลย
ไม่
เรียกกูกันเตียง
นายรู้นายย่อจุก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 
ตกว้าย อ้าตก
ก็แตก
ไปพี่จอย
กระเป๋าเจ๊
แตก
ส่ง อะไรแบบกูเสียงผมอีก
มาเด้มา
นัด นัดนัดนัดเอาเอานัดเอานัดเอาเอานัดเอานัด
โชว์สเต็ปโอ้ โชว์ยกโชว์สเต็ปนี่ นี่ต่อเรื่อยๆเมื่อยก็นั่ง
ไม่ชอบ
Let's go let's go สกินเท่สกินเท่สกินเท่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 เอาจะมาไม่คนสองคน
เท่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  รักลีลอ
เล็กอะดิ
นี่
จึ๊บ กันยัง เชื่อไหม
มาดิ
เหี้ย
นัดแต่แหลก
ก็อ้า
แหลก
กูแหลกหรอก เออ
นะครับไม่กระติกแล้วนี่ไอ้ตบหัวแม่มัน
มันมาไหม
กูรู้แล้ว เดี๋ยวโชว์สเต็ปเทพให้ดูนะ อันนะ ใครเอารองเท้ามาเนี่ย
ให้อ่ะ
มีแล้ว
ให้
ใครทางจะต่อมานี่
นะให้ดู
นัด
แน่จริงกูก็จะทวงจริงเลย
ฟ้องแม่แน่
ต่อบล็อก
ฟ้องแม่ว่านัด
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาฮู้เลยหุ้ยเอาตุ๊บตุ๊บตาย
สัตว์ไม่ได้แดกกูหรอก
ไม่ได้ดอกหรอก นัด
เดี๋ยวเราเข้ามาอย่าไปรับแล้วไปรับแล้ว
แว่ไม่ได้แดกกูแล้วเออ
ไปซื้อนมแดก
แต่ขนมได้แดกแน่นอน กู
วิ่ง
เย็นนี้กินไก่ เอารู้สึกแหลกๆเว้ย โอ้ย โอเคมา
หน้าวัด
เกี่ยวพังเหรอ
ไหนครับ
โจมตี
ยังถอย
กูฆ่าใครได้
ตาย
สีเขียว จบศึกไปหนึ่งตัว หนึ่งตัวหนึ่งตูดอะไรแบบนี้
จีจี้ฟุตเก ม เมอร์ ถ้าโนต้องไปของฉัน
ถ้ากูได้ระเบิดนี่กูร้องไห้นะ กันทางมาก่อนเลย
ถ้าโนต้องเป็นของฉันคนเดียวไม่เกี่ยวกับนาย ไม่เกี่ยวกับนัดด้วย
นี่เก็บนี่ไฟเหรอ
ไปอะ
กูลืมเงอะกู
ถึงตายแล้ว
ก็โหดอยู่นะ
อ๋อ
ก็จัดว่าใช้ได้อยู่
โอ้ยมาทำ
มาบุกต่อเลยบุกต่อบุกน้ำเงินต่อ
ครับของ
สกินเท่เลย
ยาเลยมาน้อยเจ็บ ตายนั่นแหละ
เอ้ย กูก็นึกว่ามึงอยู่นิ่ง AFK เอ้ามึงเกาะเพชรแล้วล่ะไปบุกสิ
ของเต็มเลย
กูก็โชคดีเนี่ย
ไปแล้วนะ
ใหญ่มากเลยมันอร่อยไหม
เดี๋ยวกูทุบเตียงเอง กูจะได้ตังค์เยอะๆ
No.
ห้า
อาจจะการเป็นผู้ค่ะ
มัน
อย่าจี้
ลืม
นัดระวังนะ มีปลากล้วยอยู่เอ้ย
เอาดิเร็ว
ไอฟอ ไอฟอวอ
เอาควาย
อายอ
ควายไม่เหลือ
ๆกูจะทุบมึง
นัดระวัง
มาน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินนายน้ำเงิน
บอนันดี
นายมึงไปบุกแดงไงนะ
เดี๋ยวเอา
จะไปเอง
ไปบุกแดงเลย น้ำเงินกูไปแล้ว
ต่อชุกกี้ เจ้าเล็กแม็ก อุ้ยยังมีไอ้หมูหมาอุ้ย
เห็นไหมโอ้โห ผมผ่านทุกด่านของมันอะเห็นไหม
หมู เด็
ผมโหดอะ
เจ๊โก เจ๊ เจ๊
กี่นาทีแล้วเนี่ย
เจ๊ไปบุกสีแดงอย่าง เจ๊ไปบุกสี
ใครตายใครตาย
เสียส่ง
กูไปช่วยแล้วนะ สีแดงได้เข้าถึงกลางคนแรกนะ
พิมพ์ก่อน
ใครพิมพ์มาส่งน้ำหน้า
อี ก้า
โอ้โอ้ กูมาโชว์กากใช่ไหมเนี่ย
แอบกันเละพวกมึงแอบกันเละ
ไม่เป็นไรกูกันท่านเองนี่คือหน้าที่ตู
ชนะเน่นหนาวเงียบ
มีหน้าที่
น้อยเจอ
เย้ผมชนะแล้ว
เอาดิ
ผมทำคนเดียวนะครับ
เฮ้ย
ผมทำคนเดียวนะ มาออก
ผมคนเดียวนะครับมา
วันนี้มีแขกรออยู่อยู่ไหนอ๋ออยู่โน่น
นี่ กูเลิกถ่ายแล้วมา
พออ้าวก็กลัว
วันนี้มามึงมาช้าไป มา
มาช้าไปเธอมาช้าไป
มาเร็วๆขอจบคลิปเพียงเท่านี้แค่นี้แหละ
มาเสือกเกลียดอะไรด้วยเด็กยอก ฮะไปเลยกูเกลียดหน้ามึง
ไอ้